ส่องจุดยืนจีนมองพิพาทไทยกัมพูชาต้องแก้ไขด้วยวิถีอาเซียน ภายหลังมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนหมุนเวียน ได้ดำเนินการไกล่เกลี่ย เรียกร้องและร่วมกันอำนวยความสะดวก ในการพบปะหารือระหว่างผู้นำไทยและกัมพูชา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยบรรลุฉันทามติหยุดยิง แต่ต่อมากองทัพไทยกล่าวหากัมพูชาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่บรรลุเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด จีนมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร เพจสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยระบุว่ากัมพูชาและไทยได้บรรลุฉันทามติหยุดยิง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการบรรเทาสถานการณ์ จีนชื่นชมและยินดีกับเรื่องนี้ จีนสนับสนุนมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนหมุนเวียน ส่งเสริมการแก้ไขปัญหาทางการเมืองด้วยวิถีอาเซียน สนับสนุนความพยายามทุกวิถีทางที่จะเสริมสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ผ่อนคลายตึงเครียดและบรรลุความปรองดองในฐานะมิตรประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดของกัมพูชาและไทย จีนจะรักษาการสื่อสารอย่างใกล้ชิดกับกัมพูชาไทยและฝ่ายอื่นๆ เพื่อมีบทบาทเชิงสร้างสรรค์ในการให้ทุกฝ่ายปฏิบัติตามความตกลงที่จะหยุดยิง ขณะที่เว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศของจีนรายงานเมื่อวันพุธ สามสิบ กรกฎาคมว่าได้มีการประชุมไตรภาคีอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งจีนกัมพูชาและไทยจัดขึ้นณนครเซี่ยงไฮ้โดยมีซุนเว่ยตงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง พร้อมคณะผู้แทนจากกัมพูชาและไทยเข้าร่วม เพื่อยืนยันความมุ่งมั่นว่าจะปฏิบัติข้อตกลงหยุดยิง สำนักข่าวซินหัวรายงานจากกรุงปักกิ่ง ระบุว่ากัมพูชาและไทยยืนยันกับจีนจะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง พร้อมแสดงความขอบคุณบทบาทเชิงบวกของจีน ในการคลี่คลายสถานการณ์ โดยการประชุมครั้งนี้ดำเนินไปด้วยบรรยากาศที่จริงใจตรงไปตรงมา เป็นมิตรและสามัคคีปรองดอง กัวเจียคุนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน กล่าวในงานแถลงข่าวว่าสถานการณ์หยุดยิงในพื้นที่ยังค่อนข้างเปราะบาง จึงเป็นเหตุผลที่จัดการประชุมไตรภาคีขึ้นในนครเซี่ยงไฮ้โดยนับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งบริเวณชายแดนกัมพูชาไทย หวังอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงได้ติดต่อสื่อสารกับรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาและไทย รวมถึงเลขาธิการอาเซียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้จีนดำเนินบทบาทเชิงสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง ในการสนับสนุนกัมพูชาและไทย แก้ไขข้อพิพาทชายแดนอย่างสันติ การประชุมครั้งนี้ถือเป็นความพยายามทางการทูตล่าสุดของจีนในเรื่องดังกล่าว สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์